สุดจัดน็อตน้ำมัน turbo ไม่มีรูช่างต้องช่วยขนาดไหนถึงปล่อยผ่าน ช่างแม่งชุ่ยหรือคนทำน็อตแม่งชุ่ย อู่แบบนี้รีบหนีให้ไกลก่อนบรรลัยทั้งเครื่อง ส่งมาซ่อมเยอะเหลือเกินโบเซินเจิ้นทรงนี้
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีส่งมาซ่อมประมาณ หกเจ็ด ลูกแล้วอาการเดียวกันหมดเป็นยังไงมาดูกัน turbo นี่คือใหม่ๆเลยเนี่ยเสื้อยังใหม่เอี่ยมหมดเลยเหมือนเพิ่งสตาร์ทนะอาการคือเป็นแบบนี้อาการคือบูชมันจะกินไปลึกตัวอย่างให้ดูนะนี่ถอดออกมานี่บูชมันกินไปลึกเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือ turbo ใหม่นะนี่นะข้างในไหม้เป็นเส้นดำๆเห็นป่ะข้างในข้างนอกก็ไหม้มาดูกันว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลูกเนี้ยที่ได้มาเนี่ยมันมีน็อตติดมาด้วยหนึ่งตัวเราก็นึกว่าเรื่องปกติทั่วไปก็เลยลองดูเล่นๆนี่นะคือน็อตเนี้ยคือน็อตเลี้ยงแกน turbo ถูกป่ะมันจะมีรูสองฝั่งก็คือรูน้ำมันเข้าตรงนี้แล้วก็ออกลงล่างเข้าไปใน turbo ขับไป turbo แบบนี้งี้ถูกป่ะน้ำมันหัวเบนโจเข้าข้างแล้วก็ลงล่างแบบนี้ประเด็นก็คือทำไม turbo มันแห้งๆหนึ่งวะมันไม่มีน้ำมันก็ไปดูว่าเฮ้ยแล้วน็อตมันเกิดอะไรขึ้นน็อตแม่งไม่มีรูเว้ยนี่เดี๋ยวจิ้มให้ดูถ้าเกิดน็อตมันมีรูอ่ะแล้วจิ้มไปแบบเนี้ยมันได้เห็นไม้ออกมาตรงรูนี่เห็นป่ะเห็นไม้ป่ะเห็นรูป่ะเห็นป่ะแต่ไอตัวนี้มันไม่มีนี่ เห็นป่ะ ไม้ไม่ออกมาเวลาเขาเจาะน็อตอะน็อตเป็นน็อตตัดมาใช่ป่ะเขาก็เจาะน็อตทะลุเข้ามาอย่างนี้ drilling เข้ามาแบบนี้ทีนึงแล้วก็จะเจาะทางนี้เข้าไปปื๊ดเข้าไปอีกทีนึงประเด็นคือ ถ้าเกิดมันเจาะไม่สุดอะเจาะถึงแค่นี้มองแบบนี้มันมีรูปกติแต่คือน้ำมันมันไม่ผ่านไงไม่รู้แม่งชุ่ยที่ช่างหรือแม่งชุ่ยที่คนขายคือถามมาล่าสุดก็คือไอ้น็อตตัวเนี้ยลูกค้าบอกว่ามันแถมมากับ turbo แต่ของคนอื่นเนี่ยไม่มีน็อตติดมาแต่อาการเดียวกันผมสันนิษฐานว่าก็คือไอ้เรื่องนี้แหละเดี๋ยววันนี้โทรไปถามคนอื่นด้วยว่าไอ้ห้าหกลูกที่ส่งมาให้เขาเช็คว่าเป็นที่น็อตจริงๆหรือเปล่าจะบอกเลยว่าแม่งโคตรชุ่ยก่อนติดตั้งอ่ะช่างต้องเช็คด้วยนะครับว่ามันมีรูหรือเปล่าคุณเอาปากเป่าดูก็ได้ถ้าเป่าตรงนี้แล้วมันออกอ่ะงั้นก็ออกต้องลองเป่าดูเหมือนที่บอกกันว่ารูอ่ะมันมองอ่ะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีรูแต่รูอ่ะข้างในอ่ะมันตันมันเจาะไม่ทะลุคิดออกป่ะดังนั้นคุณเห็นแล้วว่าน้ำมันเครื่องมันสำคัญในการหล่อลื่นของตัวบูชขนาดไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งว่าทำไมบูชมันถึงไหม้มันมีโอกาสได้เหมือนกันเวลาติดตั้ง turbo ผมครับคุณก็เอาน็อตใส่น้ำมันใส่ใช่ป่ะถูกป่ะขันน็อตเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วไงสตาร์ทจุดไคลแม็กก็คือทุกครั้งเนี่ยที่คุณใส่สายอ่ะท่อแม่งทึบไงคุณจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันทำงานยังไงมันมีช่างชุ่ยหลายคนบอกว่าติดตั้ง turbo ใหม่อ่ะไม่จำเป็นต้องหยอดน้ำมันหรอกเออจริงเหรอวะผมเองละกันบอกว่ามันต้องหยอดเดี๋ยวมาพิสูจน์กันไหมว่าหยอดกับไม่หยอดมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะเอากล้อง slow motion จับไว้มาดูซิว่าช่างชุ่ยที่บอกว่าน้ำมันไม่ต้องหยอดหรอกหน้าจะหงายไหมเดี๋ยวไปดูกันพร้อมนะ record มาแล้วนะ slow motion record นะ เป็นไง แล้วที่ช่างช่วยบอกว่าไม่ต้องหยอดหรอกน้ำมันน่ะ เดี๋ยวน้ำมันมันก็ขึ้นมาน้อง ใบหมุนไปแล้ว น้ำมันไม่มา ทุกครั้งที่ใบเป็นหมุนสตาร์ทปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่ารอบ turbo ขึ้นไปแน่นอนเป็นหมื่นรอบ หมื่นรอบคิดดู boost มันสึกไปเท่าไหร่แล้ว กับการที่ไม่มีน้ำมันมาเลี้ยงมัน เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะบางคนบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบเล็ก ๆ มองข้ามไป ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดจะดูแล turbo ต้องดูแลตั้งแต่วันแรกที่คุณติดตั้งมันเข้าไปนะครับข้อแนะนำของผมนะจะไม่เชื่อก็ได้ การติดตั้งถูกต้องก็คือ คุณต้องหยอดน้ำมันลงไปก่อน เดี๋ยวทำให้ดูว่าหยอดยังไง มาดูขั้นตอนที่ถูกต้องนะนนท์ในการติดตั้ง
ครับ
turbo
ครับ
ติดตั้งเสร็จแล้วคุณก็เอาน้ำมันที่แถมให้นะ คือเฟกเราอะแถมน้ำมันในตัวนี้ให้ทุกลูกหมดแล้วในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มนะแถมฟรีอ่ะเปิดไงต่อหยอด
ไม่ใช่ฝั่งนี้ครับ
<laughs> คือไม่ได้แห้งอ่ะของใหม่มาแห้งแก่เลยนะเห็นป่ะแห้งเห็นได้รู้ป่ะคุณก็หยอดน้ำมันลงไปแบบนี้ หยอดให้มันเต็มเลยนะหยอดลงไปที่แถมไปให้อ่ะคำนวณแล้วมันจะพอดีเห็นป่ะเกือบหมดหลอดพอดีเลยนิดนึงมันจะพอดีแบบนี้เลยปิ่มเลยนะครับถ้าเกิดไม่ปิ่มขนาดนี้ก็ได้นะให้เหลือเหลือนิดนึงก็ได้แต่ว่าให้ปิ่มเลยช่างมันแล้วค่อยเช็ดออกก็ดีกว่านะครับคุณก็เอาแหวนวางถูกไหม
แล้วก็ขันเอกอีเอกเอก
อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีน้ำมันออกมานิดหน่อยคุณก็ผ้าเช็ดออกแล้วก็ขันให้แน่นแค่นี้คุณสตาร์ทเครื่องปั๊บจังหวะที่มันมีลมเข้ามามันจะดันน้ำมันลงไปแน่นอนลดการสึกหรอของ boost และการรุนต่างๆได้แน่นอนทำขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นน้ำมันก็แถมให้อยู่แล้วกรุณาช่วยหยอดกันทุกคนรักษา turbo คุณไว้ดีๆแล้วมันอยู่กับคุณได้นานๆสรุปจบแล้วที่ช่างช่วยบอกว่าไม่ต้องหยอดหรอกน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นมาคุณคิดว่ามันจำเป็นต้องหยอดหรือไม่ต้องหยอดสามารถคอมเมนต์มาได้เลยผมยอมรับฟังความคิดเห็นที่มีเหตุผลนะลุยมาได้เลยหรือช่างคนไหนคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องหยอดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับอาจจะมีเหตุผลที่ผมยังไม่รู้ก็ได้ยอมรับทุกความคิดเห็นถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe สยามกูรูสวัสดีครับ